โอ๊ย โอ๊ย เด็กนี่มันจะ ข้ามไม่ข้ามเนี่ย
ขอโทษนะคะ คือหนูกินนม แล้วหนูเล่นด้วยอะค่ะ อย่าด่าแม่หนูเลยนะคะ
นี่หนู โตมา อย่าขับรถซื่อบื้อเหมือนแม่ก็แล้วกัน
คุณคะ ทำไมคุณพูดกับเด็กอย่างนี้ล่ะคะ
เออเดี๋ยวไว้คุยกัน ไปละไปละ กุญแจไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า โอ้ย อ้วก โอ้ย อะไรเนี่ยขับรถ ไม่เรื่องเลยสซ้ายใช่ไหมซ้าย โอ๊ย โอ๊ย เด็กนี่มันจะ ข้ามไม่ข้ามเนี่ย ของของฉัน อะไรวะ
ขับรถยังไงวะ โธ่ ข้าวหอม
ค่ะ
หนูจะมานั่งข้างหน้ากับคุณแม่ไหมคะ
ไม่นั่งค่ะ
อ่าหนูนั่งข้างหลังระมัดระวังด้วยนะคะ
ค่ะ
จะไม่ใส่เข็มขัดเหรอลูก เราจะเอาเบาะเด็กไปไหม โอเค ไปตรงนี้เนาะลูกเนาะ นั่งดีๆนะลูกนะ ใส่เข็มขัดด้วยไหม ไปแล้วนะคะ แม่จะไปแล้วนะ ไปทำกระจกก่อน จะกินนมก็กินนมไหนดูซิกล่องนมมาลูก
อะไรวะ ขับรถภาษาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรก
เอ๊ะ รถคันนี้ทำไมจะจี้ตูดนักหนาถนนก็กว้างก็แซงไปสิคะคุณ
ขับขับหยุดหยุด แกล้งกันชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถคันนี้ก็จี้ตูดจังอะไรเนี่ย รีบก็ไปก่อนสิ
ขอคุยสักแป๊บนึง
โอ๊ยอะไรเนี่ยรถคันนี้ หอม เป็นไรไหมลูก
เดี๋ยว
อะไรอะ หอมหอม อยู่ในรถนะลูกนะ
ขับรถยังไงของเขาวะ
อะไรของเขาเนี่ย คุณคะ ทำไมคุณขับรถอย่างนี้ล่ะคะปาดหน้าคนอื่นแบบนี้มันอันตรายนะคะ
แล้วที่คุณล่ะ ขับขับเบรกเบรก ขับก็ช้าฉันรีบ
คุณรีบคุณก็ไปสิคะถนนกว้างตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะมาขับตามจี้ตูดรถฉันทำไม
นี่คุณถ้าขับแบบเนี้ยขับช้าแบบเนี้ย ไปขับกลางทุ่งนานู่นไป
อ้าว คุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ถนนกว้างตั้งเยอะตั้งแยะ คุณนั่นแหละขับรถทำจะทำให้เกิดอันตรายต่อคนอื่นได้นะคะแบบนี้
ฉันไม่สนใจอ่ะ ฉันรีบ
ขอโทษนะคะ คือหนูกินนม แล้วหนูเล่นด้วยอะค่ะ อย่าด่าแม่หนูเลยนะคะ
นี่หนู โตมา อย่าขับรถซื่อบื้อเหมือนแม่ก็แล้วกัน
คุณคะ ทำไมคุณพูดกับเด็กอย่างนี้ล่ะคะ ข้าวหอมอย่าไปฟังพี่นะลูกไปเข้าไปบนรถกันลูก
นี่ คน
คุณ
จะไปไหน ยังเคลียร์กันไม่จบ
คุณกำลังคุกคามฉันนะคะ ทำแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจ
เอาสิ ที่คุณบอกว่าจะแจ้งตำรวจ คุณรู้หรือยังว่าฉันนั้นลูกใคร ฉันกลัวคุณหรอก
ฉันไม่สนหรอกนะคะว่าคุณลูกใครอ่ะ แต่คุณทำไม่ถูกต้องค่ะ ยังไงฉันก็แจ้งตำรวจแน่
แจ้งเลย จดป้ายทะเบียนฉันไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะจดป้ายทะเบียนคุณเหมือนกัน ถ่ายรูปไว้ จะได้ตามไปเช็คบิลถูกคัน
ตามสบายเลยค่ะ คุณบอกว่าคุณรีบไม่ใช่เหรอคะ
เสียเวลา เรื่องไร้สาระ
คนอะไร หน้าตาก็สวยนะ นิสัยแย่มากเลย ปลาข้าวหอมขึ้นรถลูก หนูอย่าลืมใส่เข็มขัดนะลูก ข้าวหอมถึงบ้านแล้วนะลูกกินนมหมดหรือยังเดี๋ยวกล่องไปทิ้งด้วยนะ
หมดนานแล้วค่ะ
หมดนานแล้วเก่งมากเลยลูก แม่ถอยรถเข้าบ้านก่อนนะ อุ้ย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 จอดในร่มๆนะลูกเนาะ โอเค
แม่คะทำไมพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาพูดไม่ดีหรอคะ
หนูอย่าไปฟังนะลูกนะ
ค่ะ
ขับรถแบบนี้อันตรายมากแล้วข้าวหอมมาจำไว้นะคะ นั่งรถก็ต้องใส่เข็มขัดนะลูกนะกินนมก็อย่ามัวแต่เล่นเดี๋ยวมันเกิดอันตรายนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกลูกแล้วลูกอะอย่าไปพูดอย่างนี้กับใครๆเขานะลูกนะพูดไม่ดีอะลูกไม่น่ารักนะลูกเนาะ ไป ถึงบ้านเราแล้วมันไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ยเสียฤกษ์แล้วแม่ไม่ไปละ
เข้ามา
พี่แจงเรียกคนมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ไม่พูดมากแล้วนะเฟิร์น คลิปเฟิร์นอะที่ออกไปในโลกโซเชียลอะ ที่เฟิร์นไปเมาแล้วทะเลาะกับคนอยู่ข้างถนนเนี่ย
ของของฉัน รถคันนี้ก็จี้ตูดจังอะไรเนี่ยรีบก็ไปก่อนสิ
ขอคุยสักแป๊บหนึ่ง
โอ๊ยอะไรเนี่ยรถคันนี้ ข้าวหอม เป็นไรไหมลูก
พี่จะให้เฟิร์นอะพักงานยาวแบบไม่มีกำหนด
พี่แจง ไม่ได้นะคะพี่แจง เฟิร์นเฟิร์นต้องมีภาระอยู่อะค่ะพี่แจง
โอ้ย ฉันไม่สนใจหรอก นี่เฟิร์น เฟิร์นเนี่ยนะ ต้องไปไล่ลบคลิปให้หมด ถ้าลบคลิปหมดเมื่อไหร่อะ ค่อยกลับมาคุยกับพี่
แต่ว่าพี่แจงคะ
เฟิร์น เฟิร์นเป็นนักแสดงนะ แล้วบริษัทเราอ่ะก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับสื่อ เฟิร์นทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ไปลบคลิปเลยนะลบให้หมดด้วย ไปสิ
ค่ะ ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่า รถคันนี้ใช่แล้วแหละ ทำไงดีวะ เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคุณนีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณนีจำจำฉันได้ไหมอะคะ
จำได้ค่ะ
ฉัน มีเรื่องจะคุยกับคุณนะคะ
เชิญเข้ามาก่อนค่ะ เชิญค่ะ
คือ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะคุณนีคือเรื่องวันนั้นนะคะ เฟิร์นอยากจะเอากระเช้ามาให้คุณนีค่ะ เฟิร์นต้องขอโทษคุณนีจริงๆนะคะคือวันนั้น เฟิร์นยอมรับค่ะว่า เมาแล้วก็ขาดสติมากๆเลยค่ะ คือตอนนี้เฟิร์น ถูกพักงานค่ะคุณนี คือเฟิร์นแย่มากๆเลยอะค่ะคือ ไม่อย่างนั้นนี่คือเฟิร์นอาจจะโดนไล่ออกเลยก็ได้อะค่ะ เฟิร์นเลยจะมาขอร้องให้คุณนีลบคลิปในโซเชียลอะค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ ปกติอะ ฉันน่ะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ คุณจำได้ไหมคะ คุณบอกว่าฉันน่ะขับรถซื่อบื้อ
นี่หนู โตมา อย่าขับรถซื่อบื้อเหมือนแม่ก็แล้วกัน
แล้วคุณล่ะคะ ขับรถขาดสติแบบนั้นน่ะ คุณใช้อะไรคิดคะ
แต่มันก็ยังไม่ชนนะคะ
จนถึงป่านนี้แล้วว่า คุณยังคิดไม่ได้อีกเหรอคะ ฉันน่ะมีลูก ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ มันไม่ใช่เพียงแค่ฉันคนเดียวนะคะ ตัวคุณน่ะอาจจะไม่เป็นไร แต่คนที่เขาสัญจรใช้รถใช้ถนนน่ะ เขาก็มีครอบครัว มีพ่อมีแม่ มีลูกที่ต้องดูแลเหมือนกัน แล้วไอ้กระเช้าของคุณน่ะ มันชดเชยได้ไหมคะ กับความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นน่ะ คุณน่ะ ไม่ต้องมาสอนลูกฉันหรอกค่ะ ว่าโตขึ้นน่ะ ให้เป็นยังไง คิดว่าฉันน่ะ สอนลูกฉันมาดีพอให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม คุณน่ะ ไปสอนตัวคุณเองเถอะค่ะ และฉันก็คิดว่า คุณคงทำแบบนี้จนเป็นนิสัย ตอนทำอ่ะ ไม่ได้คิด พอเกิดปัญหาเกิดขึ้นน่ะ ก็เอากระเช้าใบใหญ่ ไหว้สวยๆ แล้วคิดว่าทุกคนจะให้โอกาสคุณเหรอคะ ที่ผ่านมา คุณจะทำมากี่ครั้ง มันก็คงไม่เป็นไร เพราะคุณน่ะ ยังไม่เคยเจอคนจริงไงคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันจะทำงานต่อ ขอไม่ส่งนะคะ เสร็จธุระของคุณแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณคะ
คุณนี่ คุณนีให้อภัยเฟิร์นแล้วใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ ฉันจะมาบอกว่าคุณลืมกระเช้าค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ